เบิ่งเด้ออ้วนเบิ่งซอยกันเด้ เอาไปเหยียบไว้ไว้ เล่าก็รักษาบ่อยู่คือกันได้คันแนวจังซี่ เอ้ย มีพบต้องมีจาก ครับมาร่วมทรงสการ คุณแม่ใหญ่ยมทองลิ่มสุด ครับอยู่บ้านดาวคะนองตำบลหัวนานี่นะครับ คุณแม่ใหญ่ยุ่มนะครับเพิ่นก็ได้เสียชีวิตไป สวดอภิธรรมอยู่ 2-3 คืนครับผม มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายนะครับที่มาส่งแม่ใหญ่ ไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ครับผมในนาม ชีวิตบ้านๆสมานดาวคะนองครับขอแสดงความเสียใจ กับญาติๆและครอบครัวของเพิ่นเด้อครับ ขอให้แม่ใหญ่จงไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์พุ่นนะครับ คนเฮานะครับ มีมื้อนี้มื้อเดียวนะครับ เอาหยังไปนำก็บ่ได้ครับคือมื้อสุดท้ายนะครับมองนี่มองเดียวครับกันทุกคนครับ เอาอวยเอาจังอวยเอาหีบถอย มันมีหล่ออยู่ดอกระวังเด้อระวังเด้อระวังเด้อ
ฉะนั้นพี่น้องที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับมื้อนี้เป็นมื้อที่
พี่น้องชาวบ้านดาวคะนองนะครับมาร่วมส่งสการชีวิตไปพี่น้อง
มีอายุ
ครับ
หลายนะครับ 79ปี
มื้อนี้ลมแห้งคัก
ถือว่าเป็นผู้เฒ่าที่มีอายุยืนยาวท่านหนึ่ง
เป็นเฒ่าบ้านเฒ่าเมืองผู้หนึ่งของในดาวคะนองครับผ่ม
นะครับตั้งแต บ้านเก่าบ้านเดิมก็อยู่บ้านหัวหน้า นะครับต่อมาก็มาอยู่ไฮ่อยู่นา จาก เจ้าหน้าที่เป็นอยู่ไสเนาะ ลูกหลานครับตอนนี้ลูกหลานคุณยายครับพอ ขึ้นไปได้เลยนะครับพอท่านจะได้เข้าสู่พิธีการทางศาสนาต่อไป
เห็น
นะครับมื้อนี้ก็ถือว่าได้รับ ความเมตตาจากท่านพระครูสุมนัสโพธิกิจนะครับ ประธานฝ่ายสงฆ์นะครับ ถือว่าเป็นลูกเป็นหลาน ของคุณยายนะครับ ได้มาร่วม งานในมื้อนี้นำนะครับถือว่าเป็นลูกเป็นหลาน
ไปหาหกไกลกันไร คือตะเดินอยู่เล่าไปแล้ว
วัดเขาว่าไปจำศีลไปสมโภช ไป วัดไปว่า
เรียกพระโลงแล้วตัวใด392
ทำหน้าที่เป็นตัวแทนมอบให้กับทางเจ้าภาพครับเรียนเชิญครับ ยอดเงินหนึ่งครับก็มีสมาชิกทั้งสองหมู่บ้านนะครับยอดเงิน17,000 บาทนะครับ ยอดเงิน 117,000 บาทนะครับ มอบโดย ประธานชมรมผู้สูงอายุตำบลหัวนานะครับคุณพ่อศรีศรีวงศา นะครับเป็นผู้
ใส่ใส่ใส่ ได้กันมันบ่ได้กันแม่นบ่ปีใหม่บ่นี่
ปีใหม่หาเดิมพันมาเลย
เอาเดิมพัน
แสนหนึ่งแปดกับหมู่เก้า
เอาเท่าไหร่เดิมพันเท่าไหร่
แสนหนึ่ง
100,000
แปดกับหมู่เก้า เอาสามซะ
สองยกพักสองศกสองพ่อจะใครสิเป็นลมยาได้เดี๋ยวเป็นลม
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ้างแล้วก็เดี๋ยวมันอยู่นี่เลยเจ้า เออ
เดี๋ยวชุดที่สองนะครับเดี๋ยวจะได้วางผ้าพร้อมกันสองชุดนะครับผ้าสองลูกนะครับ ชุด ครับ ครับขอนิมนต์พระคุณเจ้าพิจารณาผ้าไตร ผ้าบังสุกุลนะครับสองลูกครับขอกราบนิมนต์ครับ
โอ้ ลมแห้ง อ้ายลมแห้งครับ เงียบไปแป๊บหนึ่ง
ครับชุดต่อไปนะครับ เชิญท่าน ครับขอนิมนต์พระคุณเจ้าพิจารณาผ้าบังสุกุลสองลูกครับขอกราบนิมนต์ครับ
วาธัมมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโข
นะครับทองลิ่มสุขผู้วายชนมาเรียนให้กับท่านผู้เกียรติที่เคารพได้รับทราบพอสังเกตดังต่อไปนี้นะครับเมื่ออายุมากขึ้นโรคภัยไข้เจ็บก็เบียดเบียน ครับเมื่อหลายปีที่ผ่านมานะครับคุณแม่ก็ได้มีอาการป่วยตามวัยนะครับ ทางญาติๆก็ได้ดูแลรักษาและได้ไปส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลที่เขมราฐนะครับ ทางคุณหมอก็ได้ตรวจดู สุขภาพร่างกายของคุณยายนะครับปรากฏว่าท่านเป็น มีโรคประจำตัวก็คือมีเบาหวานแล้วก็ความดัน ทางคุณหมอก็ให้ยามารับประทานนะครับ ที่บ้านตลอดนะครับ รวมทั้งลูกหลานก็พยายามที่จะดูแลรักษาคุณยายด้วยดีตลอดมา แล้วก็เมื่อวันที่ 25 ที่ผ่านมานะครับ คุณแม่ใหญ่นิยมนะครับทองลิ่มสุดก็ได้ทำงานตามปกตินะครับแต่ด้วยวัยและสังขาร ที่ชราภาพนะครับก็ได้เกิดมีอาการ หน้ามืดแล้วก็เป็น วูบลงนะครับทางลูกหลานก็พยายามที่จะดูแล จนสุดความสามารถนะครับแต่สุดท้าย คุณแม่ก็ได้เดินทางมาถึงหลักกิโลเมตรจุดสุดท้ายแล้วก็ได้จากลูกหลานไป นะครับเมื่อเวลา 17 นาฬิกา ของวันที่ 25 ที่ผ่านมานะครับสิริอายุคุณแม่ได้ 79 ปีนะครับ นะครับ ก็ขอให้ท่านได้นะครับได้ทำบุญตักบาตร แม่ชี แล้วก็ส่งผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเพื่อที่ จะรับงานเพื่อเป็นการส่งทางคุณยาย เป็นครั้งสุดท้าย นะครับที่วันนี้ได้ลูกหลาน พี่น้องชาวบ้านมา ขอขมานะครับแล้วก็นี้เป็นพิธีนะครับผมรับทุกรูปแล้วก็ท่านประธานพิธีนะครับท่านนายกเทศมนตรีก็จะร่วมในงานและทีมงาน ที่จัดทำความเรียบร้อยนะครับ ทั้งผู้นำชุมชน ทั้ง พี่น้องคน ทางบ้านนะครับที่เดินทางร่วมงานในวันนี้นะครับ และมีอีกหนึ่งคนนะครับแต่ตกข้องนะครับทางเจ้าภาพก็ต้องกราบขอโทษขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วย นะครับทำบุญ ครับช่วงนี้ เนื่องจากว่า ถึงหน้านี้นะครับ มีการเก็บเกี่ยวข้าวจาก ฟางแล้วนะครับสิ่งที่เราร่วมกันได้นะครับถวายให้กับพี่น้องนะครับ ที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ
เพิ่นจูดแล้วมั้ง โอ้ ไฟนั่นบ่ ลาวก็รักษาไฟคือกันนะแม่ใหญ่เนาะ ส่ำเฮาจูดฟืนตะกี้เนาะ บ่ไปไสเด้ โอ้ เบิ่งเด้อ อ้วน เบิ่งซอยกันเด้ เอาไปเหยียบไวๆ ลาวก็รักษาบ่อยู่คือกันเด้ คันแนวจั่งซี้ เอ้ย
คือสัปเหร่อครับ
สัปเหร่อ ตัวแทน ตัวแทน สัปเหร่อตัวแทน โอ้ย ไปดีสมสุขเด้อแม่ใหญ่เอ้ย ไปเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์พุ้นน่ะ แม่ใหญ่ยม ทองลิ่มสุดครับ ไปสุคติ ไปอยู่บนสวรรค์พุ้นน่ะแม่ใหญ่เอ้ย วาระสุดท้ายนะครับ ทุกคน นี่แหละครับ วาระสุดท้ายนะครับ บ่ได้เอาหยังไปนำพี่น้องเอ้ย ผลสุดท้ายอยู่หม่องนี้หม่องเดียว
คนเกิดมาก็แนวเดียวกัน
นะ อ้าย แม่ใหญ่จงไปดีสมสุข ไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์พุ้นน่ะ
ยัง ยัง